สวัสดียามแลงครับบ่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศ พี่น้องผู้ใส่แรงงานต่างดินแดนทั้งเมืองนอกเมืองหน้า ผู้ใส่แรงงาน เป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยลำลำรวยๆ มื้อนี้ลุงอ้วนมาเยี่ยมฟาร์มหมูเปลี่ยนบรรยากาศจังน้อยพี่น้องจากฟาร์มงัวฟาร์มควายตลาดนัด งัวควายมาสู่ฟาร์มหมูมื้อนี้ <laughs> ส่วนเฒ่าแก่ผู้เพิ่นเลี้ยงหมูผู้ใส่แรงงานนี่กันพุ่นอ่ะ ปีละพิกัดคอกฟาร์มมันก็อยู่ บ้านหน่วยคู่หมู่สิบสี่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้องเอ้ย หมูเพิ่นหลายหลายเพิ่นยากคัก ลุงอ้วนก็มาเปิดคลิปคำมือกันแล้ววะ เฒ่าแก่น้อยเกล่า <laughs> หวัดดีเด้อเฒ่าแก่เอ้ย เฒ่าแก่เจ้เอ้ย แม่นหมูเพิ่นพี่น้องเอ้ยลุงอ้วนบ่ได้มาเยี่ยมมายามเฮีย ฟาร์มหมู
เฒ่าแก่อีหลี
ฮะ
เฒ่าแก่อีหลีผมครับ
เฒ่าแก่อีหลี อันนี้แม่พันธุ์บ่เฮ้ยนี่
ฮะ
แม่พันธุ์บ่
แม่นแม่นแม่พันธุ์
โอ้จักตัวแม่พันธุ์อยู่นี่
แม่พันธุ์สาม
อันนี้เขาเพิ่นเพิ่นเอิ้นพันธุ์หยังนี่เฮ้ย
มันนั่น
ฮะ
เป็นล็อกอิหยังวะ
ฮะ ป้าดเขาก็บ่เคยเลี้ยงหมูเลี้ยงแต่งัวแต่ควาย
นี่เด็ดแม่นี่ออกแล้วนี่
คือคือคือเฮ็ดเป็นล็อกเพิ่นไว้จังซี่
เออ
แม่นี่ก็สิคลอดวันที่ยี่สิบห้า
ล็อก
เพิ่นสิติงได้บ่ล่ะนายเฮ็ดไว้จังซี่
มาเฮ็ดไว้งั้นยามนั้นมันจะค่อยบ่
โอ
นั่นบ่ให้เพิ่นเค้ลื่อนไหวนะให้แค่ยับไปยับมาซื่อ
โอ้
ก็อยู่ได้
เฮาว่ามันสิผสมบ่คือจังไดคือตีล็อกตัวไว้จังซี่สนอก
เพิ่นสิคลอดแล้วหั่นแม่
มาตัว
แม่ดำมันสิใกล้
สิคลอดมื้อใดล่ะเฮ้ย
เฮาเบิ่งบ่
กำหนดเดือนกำหนดวันได้บ่นี่
เออได้ได้คือกัน
ฮู้อยู่บ่
เออฮู้
เออเพิ่นออกก็สิบ่ได้นอนเฝ้าอยู่พี่บ่
เป่า ได้เป่าแล้ว
อืมหมูน้อยก็มี หมูทั้งเบิดจักตัวเลยนี่
ฮะ
หมูทั้งเบิดจักตัว โอ้
เขา
ตื่นเบิด
เด้อเด้อคอก
โอ
เด้อตั้ว
เอาคว้าเพิ่นคือเคลื่อนที่ได้เฮ็ดจังได
เออ มันนั่น
โอ้เฮ็ดแบบ
เออ
เฮ็ดแบบสบายๆแบบบ้านๆเฮาเลยตัวนี้
แบบสบายเออแบบบ้านๆเออบ่ได้เฮ็ดโค้งเหล็ก
บ่เฮ็ดกรงเหล็กคือเพิ่น เฮ้ยเพิ่นบ่ม้างคอกติเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ได้เนี่ย
เฮ้ยคอกแล่น
เออเออเฮ็ดคอกแม่นเพิ่นเดือตัวเพิ่นนั่นกินบ่อิ่ม
อืม เอาเพิ่นนี่เพิ่นได้ลูกน้อยแล้วตัวนี้
ได้แล้ว
ได้จักตัวเลยเฮ้ยนี่
ได้จักตัวแปดบ่ให้จักตัว
หมูขาวก็มีหมูดำก็มี
หลุดหลุดอีก
โอ้เนี่ย
หลุดตายบ่แม่นสองพุ่นเด้อ
เพิ่นได้จักปีแล้วเฮ้ยนั่น
ออก
คือยาวแท้แม่นั่นไอ้ดำๆสี่ขวบ
เนี่ย หมูสี่ขวบกว่า สี่ขวบ
เพิ่นได้จักลูกจักหุ่นแล้ว
ก็ได้สี่หุ่น
โอ
ได้สี่หุ่น้
ใส่หัวอาหารบ่เฮ้ยนี่
ใส่ใส่หัวอาหารกับนี่เนี่ยผสมห้ำ
คันห้ำธรรมดาบ่กินเลย
ผสมห้ำกินคือเก่าแม่พันธุ์
ว่า
เออบ่คือขุนเนี่ยกันหมูขุนนี่เราต้อง
อืม
อาหารตลอด
ตัวขายตัวเท่าไหร่ล่ะตัวสำลูกมัน
ลูกอ่ะ
อืม
เอาเพิ่นเข้มมาให้เมื่อวานนี่ ว่าเขาให้พันหามาท่าน
ตัวน้อยๆเนี่ย
แม่น
ขายเป็นกิโลขายพันตัว
ขายพันตัวเลยว่าพันหาว่าท่าน
นี่มาตัวละพันห้า
แม่น ซ้ำนี่ล่ะ
เอ้า แสดงว่าหมูขาวแพงกว่าหมูดำหมูอันป้าหมูกี้ตัวนี้
เออ เออแค่พอ
อันหมูป้าหมูกี้ตัวซ้ำนี่ตัวละห้าร้อย
เออ ห้าร้อยตอนแล้วซ้ำนี่
เอออันนี้ตัวละพันห้าติ
แม่นเดี๋ยวนี้เขายังว่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ว่าหมูแพงมันแม่นนี่ติหมูเนื้อหมู
เอ อย่อย่อว่า
ราคาหมูสดเนี่ย
ย่อลูกเคยพระยจันทร์ว่าเดียวนี่เขาให้หกสิบ หกสิบเจ็ดพุ่นนี่
กิโลนึงน่ะ
อ่า
โอ้เป็นตะเลี่ยงตัวละพี่น้องเป็นตะเลี่ยงก็งัวตัวละครับว่าซั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้ เออ เออ
ว่า แต่ว่าเพิ่นมาเฝ้าควักงัวทั้งผัวทั้งเมียเอิ้นท้องหมูทั้งผัวทั้งเมียมื้อใดก็จนมืดจนค่ำบ่กลับห้องกลับบ้าน
คันผู้ใดต้องการเงินไว้ก็คือเลี้ยงหมู
โอ้ห่วย สิบ่ได้คิดใหม่ทำไมซะบ่น้อพี่น้องเอ้ย โอ้ของนี่ก็มี อันนี้จักตัวให้นี่
อันนั้น จักตัว
จักตัวเขา
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวตัวละเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อันนี้ ตัวละห้าพัน
ฮะ
ห้าพัน
เพิ่นประมาณจักกิโลนี่ตัวตัวนี่
อันนี้ก็สิประมาณห้าสิบ
ห้าสิบโลบ่
อืม
ได้อยู่บ่
ห้าสิบได้อยู่ได้ได้อยู่
อืมบ่เถียงเพิ่นดอกพี่น้องเพิ่นเลี้ยงหมูมานี่จักว่าจักปีแล้ว
ตัวใหญ่วะ
<laughs> กี่ล่ะ <laughs> เพิ่นว่าประมาณห้าสิบโลพันตัวหนึงโอ้มัน เพิ่นเลี้ยงหมูหมูตันหมูอ้วนดีขนาดว่าสิได้คือเพิ่นว่าล่ะตัวละห้าสิบโล
เอาเอา มันอันนี้นะเอานะ
กิโล ห้าสิบโลโลละหกสิบบาทเด้อเฮ้ย
หกสิบ หกสิบเจ็ดท่าน
ตัวนี้ว่าหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
หกเจ็ดหกแปดได้อยู่นี่
หกสิบเจ็ด หมูเนื้อหมู สดนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าพันโตขึ้นสั่งนี่ โลหนึ่งหกสิบเจ็ดบาทว่าซั่นโอ้แสดงว่าหมูแพงตัวนี่
หมูมันมันกำลังขยับขึ้นนะเดี๋ยวนี้
เอ อบัดงัวก็มีแต่ขยับลง
นี่แต่ขยับลง
เออ อ้าวขอทาแล้วบาดนี่
เขา
พี่น้องเอ้ย
กับขึ้นขึ้นลงลงคือกันล่ะ
ขึ้นขึ้นลงลง
ว่า
เออขึ้นขึ้นลงลง
งัวน่ะ <laughs>
เพิ่นขาย หมูเพิ่นมาซ้ำนี่ ตัวละห้าสิบโลเตี้ย
แต่ว่า
แม่นบ่เขาได้ยืนบ่ห้าสิบโล
บอกคนเลี้ยงนี่ตั้มตั้มเดี๋ยวนี้บ่บ่ตั้มก็หาหาดอก
มันอ้วน เออสิแม่นอยู่พี่น้องมันตัน
สองเดือนเนี่ย
เนี่ย ตัวละห้าสิบโลคันเพิ่นว่า สิแม่นอยู่เพิ่นมีสั่งใหญ่พร้อมเพิ่นสั่งอยู่เรื่อย
สองสองเดือน
ตัวละห้าสิบโลโลละหกสิบเจ็ดบาท อ่ะบวกลบคูณหารเอาพี่น้องเอ้ยเนี่ยตัวหมูเพิ่นจักเดือนให้เนี่ย
สองเดือน
เนี่ยหมูหมูสองเดือน
สองเดือนกว่าเนี่ย
หมูสองเดือนเนี่ยห้าสิบโล โอ้ บัดงัวก็คือราคาถือหมูมีแต่ราคา
เออ
หมูเนื้อแดงเขาเอาขายโลละร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ หมูสดโลละ หกสิบเจ็ดบาท
เออ
อืมเฉลี่ยเราเบิดหมูจากตัวก็ให้อยู่นี่
อยู่นี่เท่าไหร่นี่
จักตัว
มันจะ จะตัว
หัวอาหารต่อต่อต่อเดือนเท่าไหร่เฮ้ยต่อต่อมือต่อเดือนนี่
เดี๋ยว มัน มีแต่ย้ายถ้าเรามาเคลียร์เขาบ่ได้มาเคลียร์จะเคลียร์
ว่า
อืม
สอบพอได้หัวอาหารหมูสุมือนี่
ตัวแต่บาท
ที่ร้อยห้าสิบ
โอ
อืมที่เราหาสิบเดือนหนึงเจ้าเบิดจะทอง
้
เดือนหนึ่ง
มันต้องคำนวณเบิ่งว่า
เออ
เฮาเลี้ยงหัวอาหารนี่เดือนหนึ่งเบิดจักสอบ
ห้าหกถุงนี่แหล้วเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่หัวอาหารหลาย
บ่ได้ใส่มันเฮาเฮาบ่ได้
เออเฮามีห้ำ
เออ
เพิ่นมีลงสีพร้อมพี่น้อง
เออ
<laughs> เฒ่าแก่เพิ่นมีลงสีพร้อม
อาศัยเอาห้ำ
เอ อเพิ่นบ่ได้ซื้อห้ำได้ซื้อแต่หัวอาหาร
นักห้ำหลาย
เอ อห้ำเพิ่นก็
เดือนหนึงก็สิ
กินดีแล้วเนาะเพิ่นมีห้ำอ่อนเนาะ
ห้าหกถุง
อืมเอาค่าไว้ เพิ่นว่าขายก็ขายโลละหกสิบหกบาทหกสิบเจ็ดบาท
เออ
นี่ลูกหมูเพิ่น รู้แล้วสิใครก็เลี้ยงหมูปลาหมูกี้อยู่พี่น้อง เนี่ย ซำนี่เพิ่นว่าพันหาเนี่ย
เออ
คันหมูอันป้าหมูกี้ก็ตัวละสี่ร้อยห้าร้อย
อืม
โอ้แม่พันธุ์เพิ่นสิออกแล้วนี่สิเป็นเงินอีกแล้วนี่
อืม
โอ้วิธีเลี้ยงหมูเพิ่นล็อกไว้จังซี่ตัวบ่ดิ้นบ่ให้ไปไสมาไสตัวเนาะ
อืม
ผู้ใดทำคลอดได้เฮ้นี่
ลูกแล้ว
โอ้หมอประจำก็มี
หมอประจำกับพี่
หมอกล้าคือหมอแบง
หมอแบงค์
หมอแบง
เออหมอหมออีหลีเห็นไปแล้ว
โอ
ไป้เอวแล้ว
หมอบิ๊กอะ
ไปเอวแล้ว
เออไปเอวแล้ว
เออ ไอ้นั่นไอ้นั่นจริงไอ้นั่น
หมอบิ๊กไปอิสราเอลแล้ว
เออ
เรื่องธรรมชาติ
เฮ็ดแต่หมอแบง ฮะ
เรื่องธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เออธรรมชาติ
ควักกับควักบ้านๆควักกับควักกันบ้านบ่ได้ลงทุนเอาเหล็กละวูหลายหยังคือเพิ่น
เออ เรา เออ
ก็ได้หมูคือเก่าบ่เฒ่าได้หมูคือเก่า
ได้หมูคือเก่า
ขายคือเก่า
เออได้เป็นตัว
เออ
โอ
คือเขา
้
เอาแบบประหยัด
เป็นตัวคือเก่าแบบประหยัดพี่น้อง
เออแบบประหยัด
ประหยัดใช้เราอย่างเดียวเหมือน
แบบประหยัดแบบประหยัดประหยัด
อย่างคือโบราณ
เออพวกน่ะถังดูดน้ำมันก็ใส่แบบ ตั้งถัง สีไปเทิงเลย ไปหน่อยเมล่า โอ
เลี้ยงโดนอยู่หัน้หันก็เฮ็ดแบบถาวรเฮ็ดแบบซ่อมแซมเรื่อยๆ
เออ หมูเพิ่นก็ โอ้อ้วนดีเว้ย โตสำนันห้าสิบโล
เอออ้วนซับกัน
โลละหกสิบเจ็ดบาท
อ้วนซับกันกับลูกอ้วนล่ะติ
เอ อสำคัญลุงอ้วนเนี่ยพี่น้องเอ้ยคนอ้วนนะเบิ่งหมูอ้วน เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เฒ่าแก่เพิ่นสิกลับบ้านแล้ว เจ้าของฟาร์มเพิ่นอยู่รนบ่ได้เพิ่นสิว่ารักหมูน้อยเพิ่น <laughs> อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนาเนี่ย เพื่อในการเดินทางเป็นกำลังใจในการเดินทางไปเฮ็ดคลิปคำมือนี่ก็มาเปิดคลิปอยู่คอกหมูพญาน้อยมียล่า คำอะไรก็มีเวลาก็แวะมาพี่น้อง อ่ะขอบคุณเด้อพี่น้องผู้ติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ เป็นกำลังแรงใจให้ อ่าเป็นกำลังแรงใจผู้ทำงานผู้ อยู่ต่างดินต่างแดนเมืองนอกเมืองหน้าก็ได้ให้เราร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับสวัสดีครับ